สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแกงพริกซี่โครงหมูค่ะทุกคน วันนี้เราจะแกงแบบไม่ธรรมดานะ เราจะปล้ำตัวสักนิดนะ เราจะก่อไฟค่ะเธอ แกงเราจะหรอยหรือไม่หรอย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าขั้นตอนการทำมันให้มันยุ่งยากสักนิดนะ เราก็มาจุดไฟกันเลยค่ะทุกคน เราต้องใช้พัดลมเป็นตัวช่วยนะ ไม่งั้นไม่รู้จะติดต่อหรือ อันนี้เป็นซี่โครงหมูที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านะทุกคน เราก็ละลายเครื่องแกงพริก แล้วก็ใส่กะปิเข้าไป เราก็ตั้งไฟให้เครื่องแกงของเราเดือดก่อนนะทุกคน เราก็ใส่ซี่โครงหมูของเราลงไปนะ อันนี้เดือดแล้วนะทุกคน เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใครจะเติมรสชาติแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ บ้านใครบ้านมันค่ะ วันนี้นี่แกงพริกซี่โครงหมูของเรานี่มันอร่อยมากนะทุกคน เพราะว่าฉันเคี่ยวนะ 2 ชั่วโมงเลยจ้า เพราะว่าตั้งไว้จนถ่านดับเลยค่ะ อันนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ แต่ว่าลืมไปว่าข้างบ้านมีลูกแวงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกแวงมาใส่ค่ะ ใส่ใบกรูดไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือลูกแวงข้างบ้านฉันเองค่ะ เราก็เก็บมาใส่ได้เลย ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่ลูกแวงเนี่ยนะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะค่ะทุกคน เราก็ตั้งไฟไปเรื่อยๆ เลย เธอรู้ไหมจังหวะนี้คือกลิ่นหอมรัญจวนใจมาเลยจ้า น่ากินไหมคะทุกคน เน้นความใส่ใจในการทำอาหารหม้อนี้ 100% จ้า มากินแกงพริกกระดูกหมูบ้านฉันค่ะทุกคน